สวัสดีครับนักลงทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะครับในช่วงบ่ายจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้ <coughs> โทษทีครับช่วงเช้านี้ครับในส่วนของดัชนีหุ้นไทยครับก็ยังคงเป็นภาพของการ rebound ขึ้นไปนะครับโดยวันนี้เนี่ยในส่วนของกลุ่มที่กลับมานำตลาดนะจะเป็นในส่วนของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะโดยเป็นภาพของตัว ยอดขายนะเดลต้าไต้หวันนะที่ออกมาดีมากๆนะก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยเดลต้าเป็นตัวนำดัชนีขึ้นมานะครับแล้วก็ผสมลงด้วยแรงซื้อในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ บี กริม นะครับ GPSC พวกนี้นะก็ดันให้ดัชนีเนี่ยสามารถยืนในแดนบวกได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับผม เซ็นเด็กนะครับบวกไป สี่จุดเจ็ด นะครับปิดไป หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะวอลุ่มการซื้อขาย สองหมื่นสามพัน ล้านบาท นะครับอย่างที่เรียนไปครับว่าวันนี้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นตัวนำดัชนีขึ้นมานะครับเดลต้าบวกมาบาทห้าสิบ นะครับ เค ซี อี นะฮาน่านะฮาน่านี่บวกแรงเลยนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะ เค ซี อี ก็มานะครับ บวกมาได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มาจากในเรื่องของตัวนี้นะนักลงทุน ตัวเดลต้าไต้หวันนะครับรายงานรายได้นะหรือว่ายอดขายของเขาเนี่ยเดือนสิงหาคมนะครับ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะแล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเป็นระดับสูงสุดนะสูงสุดใหม่นะฮะ ทำ all time high นะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะครับสูงมากๆนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทาง กลยุทธ์นะฮะก็มองว่าตรงนี้เนี่ยคงจะเป็น sentiment เชิงบวกนะครับให้กับพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ได้ นะอย่างไรก็ตามช่วงนี้ต้องบอกว่าเงินบาทบ้านเราแข็งมาก นะครับก็เลยแนะนำเป็นภาพการเก็งกำไรเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นตัวเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เรียกว่ามากันยกกลุ่มก็ได้นะคือกลุ่มโรงไฟฟ้านะฮะ กราฟ Energy นะครับ B กริม GPSC วันนี้มากันหมดเลยนะโดยเฉพาะ ในส่วนของ B กริมนะฮะ วันนี้บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็มีหลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว บอนด์ยิลด์สหรัฐนะที่อ่อนตัวลงนะครับราคาน้ำมันนะที่อยู่ทรงตัวระดับต่ำๆแบบนี้มันก็ทำให้ตัวต้นทุนแก๊สเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลง นะครับก็แล้วก็เงินบาทแข็งด้วยนะเพราะว่ากลุ่มพวกนี้จะมีเงินสกุลดอลลาร์ที่ที่เป็นตัวยอดหนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับจะเป็นปตท.นะครับ เอ โอ ที True Advance นะครับ เอส ซี บี นะครับ คอมเซเว่น อี เอ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยมีสองกลุ่มนะก็คืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โรงไฟฟ้านะครับ มาดูในส่วนของที่เป็นลบนะครับวันนี้ค่อนข้างจะจัดกระจายนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของกลุ่มที่เมื่อวานนี้ขึ้นมาแรง นะอย่างเช่นกลุ่ม commerce นะวันนี้มีแรงขายหรือว่ากลุ่มปิโต นะครับวันนี้ก็มีแรงขายเช่นกันนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะ มิ้นนะวันนี้ลงมาสี่สิบสตางค์ CPALL เนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดู commerce ก่อนกันอ่ะ commerce นะฮะ CPALL นะครับอ่ะคาราบาวเมื่อวานกลุ่ม Food and Beverage นะเมื่อวานก็ขึ้นมาแรงเนี่ยวันนี้ลง ซี อาร์ ซี บี เจ ซี นะครับ Home Pro นะ Global Mega ดูโฮมเห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ เล่นขึ้นมาเนาะเรื่องของตัว อ่า <coughs> คนละครึ่งนะครับ แล้วก็กลุ่มปิโตก็เป็น ไอ วี แอล เมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงนะวันนี้ก็อ่อนตัวลง นะครับส่วนตัวอื่นก็เป็นมิ้นนะครับสผ.บ้านปูนะ บี ดี เอส ฐานไทยวา ครับเป็นต้น ทีนี้เราไปดูกันทางด้าน ตลาดรอบบ้านนะครับผม ก็วันนี้สลับบวกสลับลบนะฮะ ทิศทางไม่ชัดเจนนะครับ ญี่ปุ่นนะครับจีน สิงคโปร์นะมาเลแล้วก็อินโดอันนี้ปรับตัวลงโดยเฉพาะอินโดนะลบมาเยอะเลย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งที่เป็นบวกนะวันนี้เป็นเกาหลีไต้หวันก็เป็นยอดขายเนาะเดลต้านี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ฮ่องกงฟิลิปปินส์อ่าอันนี้เป็นบวกนะครับ ส่วนฝั่งฟิวเจอร์นะครับดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ ฟิวเจอร์บวกอยู่ห้าสิบกว่านะครับ ราคาน้ำมันครับบวกขึ้นมา สี่สิบห้าเซนต์นะครับ หกสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ราคาทองคำนะครับยังคงพุ่งต่อนะครับ ดอลลาร์บวกมาห้าเหรียญนะส่วนในประเทศบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดสาม นะครับเงินบาทเราแข็งค่านะครับ สามสิบเอ็ดจุดหกเก้า นะฮะแล้วก็ บอนด์ยิลด์ สี่จุดศูนย์หก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ <coughs> กลยุทธ์ในช่วงบ่ายกันนะครับผม กลยุทธ์ในช่วงบ่ายนี้นะครับเราก็ยังคงมองว่าในส่วนของตัว Index เนี่ย น่าจะเคลื่อนตัวนะอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งสองหกห้า หนึ่งสองแปดศูนย์ ก็เป็นกรอบเดิมจากช่วงเช้านะครับโดยที่เราเนี่ยยังคงให้น้ำหนักเป็นฝั่งบวกนะครับก็คือมันมีหลายหลายเรื่องปัจจัยบวกที่สนับสนุนอยู่นะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยขาลงนะที่เราย้ำกันมาตลอดนะครับ รัฐบาลใหม่เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็เรื่องการเลือกตั้งในช่วงปีหน้าด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเรายังคง แนะนำนะในส่วนของตัวหุ้นที่เป็น top pick เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับชุดเดิมช่วงเช้านะครับ เป็น Big Grim นะฮะ True แล้วก็ CPALL อ่ะทีนี้เรามาดูในฝั่งที่เป็น ตัวสัญญาณเทคนิคกันบ้างนะฮะสัญญาณเทคนิคภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าดูดีขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเซนเด็กเนี่ยค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับ นะภาพเนี่ยมองเป็นตัว W ก็ได้ นะครับแล้วก็ยังคงยืนเหนือพวกเส้นอ่ะเดี๋ยวผมเอาเส้นนี้อ่ะออกจะได้ดูกันง่ายขึ้น มองเป็นตัว W นะครับแล้วก็ผ่านตัวแนว trend line ตัวนี้ขึ้นมาได้ นะครับภาพรวมถือว่าดูดีครับเพราะว่าตัวดัชนีเนี่ยยังคงยืนเหนือเส้นสิบวัน สองร้อยวันแล้วก็ห้าสิบวันได้ นะครับเพราะนั้นโมเมนตัมโดยรวมยังโอเคอยู่นะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงยืนเหนือห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี แม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดซิกแนวขึ้นแต่ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว อ่าถือว่าภาพโดยรวมยังค่อนข้างที่จะดูดีอยู่ยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับเพราะนั้นโดยรวมเนี่ยนะครับเรายังคงมองตัว Index น่าจะเป็นภาพของการแกว่งตัวแต่ว่าน่าจะยืนแดนบวกต่อได้นะครับกรอบก็คล้ายๆกับฝั่งกลยุทธ์นะครับ หนึ่งสองหกห้าถึง หนึ่งสองแปดศูนย์นะประมาณนี้ นะครับกลยุทธ์ก็เป็นจังหวะของการเล่นเก็งกำไรนะย่อซื้อนะเด้งขึ้นไปนะก็ไปดูแนวขายประมาณหนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองแปดห้านะครับ ส่วนตัวหุ้นแนะนำนะครับวันนี้เรากลับมาเลือกเป็นตัว Synnex อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกภาพรวมเนี่ยเป็นภาพของการสวิงกรอบนะครับ sideway ค่อนข้างค่อนข้างนานพอสมควร นักจะมองเป็น สามเหลี่ยมเอ้ยอ่าการมองเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะฮะ แต่ว่าโอ้โหเรียกว่านานมากนะครับ คือสวิงในกรอบเนี่ยนานมาก นะอย่างไรก็ตามการสวิงในรอบนี้มันไม่ได้แย่อะไรนะเนื่องจากว่าตัวราคาหุ้นเนี่ย ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นเลยนะสิบ สองร้อยห้าสิบนะครับ indicator ก็ดีนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ สนับสนุน นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีเรื่องของการเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด ด้วยนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น catalyst นะให้กับตัวนี้ได้นะครับ แนวรับนะครับ สิบสองจุดสี่ แนวต้าน สิบสองจุดแปด แล้วก็ สิบสามจุดห้า นะเป็นตัวแนวต้านเดิมเลยนะครับ cut loss สิบสองจุดหนึ่ง ถัดมานะเป็นตัวเดิมจากช่วงเช้านะครับ บี เค เอ นะครับตัวนี้ไม่ได้มี story อะไรนะแต่ว่าอย่างที่เรียนไปช่วงเช้าครับว่าชอบทางด้านตัวเทคนิคนะครับเพราะว่าเป็นภาพการทำ Double Bottom นะแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็มี Divergence ด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับ Double Bottom นะเด้งขึ้นมาปั๊บ นะฮะ ตัวเนี้ยนะ ตัวอ่า indicator ตรงเนี้ยมันมีการทำ Divergence นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กับ Signal นะครับราคาหุ้นขึ้นมายืนเส้นสิบวันได้ นะครับตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นภาพของการ มีโอกาสมีน้ำหนักของการ rebound ระยะสั้นได้นะครับก็เลย แนะนำช่วงบ่ายนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวรับ หนึ่งจุดสี่ แนวต้าน หนึ่งจุดสี่แปด cut loss หนึ่งจุดสามห้า นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู เพิ่มเติมนะครับเดลต้าบอกแล้วนะครับมีข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะทางด้านคุณทักษิณนะก็ปรากฏว่าศาลฎีกานะครับ สั่งให้รับโทษจำคุกหนึ่งปีนะเหตุกระบวนการส่งตัวไปรักษาในช่วงชั้นสิบสี่ตอนนั้นเนี่ยนะไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเอง อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่คำถามกันนะครับ บี แอล เอ น่าซื้อหรือยัง บี แอล เอ เนี่ยถ้าดูทรงกราฟเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับ เป็นตัวที่ที่นี้ผมก็เล็งๆอยู่เหมือนกัน นะครับก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันเบรกทุกเส้นเลย เนี่ยนะมันถือว่าเป็นบวกนะครับ indicator ดี อ่า volume มีคือถ้าดูตามสัญญาณเทคนิคเนี่ยมันโอเคหมดเลย นะครับไม่ได้แย่อะไรเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมกลัวคือเรื่องของตัว bond yield ที่ลง นะซึ่งส่วนใหญ่ bond yield ลงเนี่ยมันจะไปกระทบกับเรื่องของตัว ผลตอบแทนการลงทุนนะของกลุ่มประกัน นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกประกันต่างๆเนี่ยนะเขาจะลงทุนในพวกพันธบัตรเยอะ นะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็น เหมือนโอเคกราฟดีอันนี้ไม่เถียงนะฮะแต่ว่าตัว story หรือว่าตัวประเด็นหลักๆเนี่ยมันดูแล้วมันมีความ ไม่มั่นใจ นะฮะอ่ะก็นักลงทุนลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็พูดตามตรงเลยนะเออกราฟไม่ได้กราฟดี นะครับแต่ story เรื่องของการ drive ว่าเออมันมี story อะไรที่จะช่วยดันราคาตรงนี้ไม่ค่อยมั่นใจ นะครับ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็อาจจะดูแนวรับประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับตรงบริเวณเส้นสองร้อยวัน แผน B นะฮะ แผน B มีแนวโน้มกลับตัวนะฮะ แนวโน้มกลับตัวนะครับตอนนี้ก็ยืนเหนือเส้นสิบวันห้าสิบวันแล้วนะครับก็ดูแนวรับประมาณโซนนี้แหละนะ สี่จุดเก้า ประมาณนี้แหละนะครับส่วนแนวต้านก็ไฮเดิมประมาณ ห้าจุดสอง นะครับ สุดพลังนะครับ สุดพลังตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณขายนะฮะยังไม่มีสัญญาณขายนะครับ ก็แนะนำให้ถือต่อได้นะครับยกเว้นว่าจะหลุดประมาณสัก ดูโลวันนี้ก็แล้วกันนะฮะประมาณสัก สิบหกจุดแปด ก็แล้วกันนะถ้าหลุดตรงนั้นก็ ออนทุน สิบหกจุดแปด นะครับ งั้นก็ค่อนข้างใกล้นะครับงั้นดูตรงจุดล็อกกำไรสัก สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วกัน นะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หลุดยังไงก็ล็อกกำไรไป CPALL เมื่อวานเปิด gap วันนี้ปิด gap อ่าถ้ามองแบบนั้นก็ใช่ครับ ก็ตามสัญญาณเทคนิคนะก็ปิด gap นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าปิด gap แล้วจะเด้งนะฮะไม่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 ได้มีทฤษฎีอะไรบอกว่าปิด gap แล้วต้องเด้งนะฮะเอออย่าเข้าใจผิดเนาะใช่ครับแต่ว่าที่ถามมาคือลงมาปิด gap ใช่ไหมใช่ใช่นะฮะ อ่า บี เอ็ม ก็ดูแนวรับประมาณโซนโอ้มันใกล้แนวต้านนะ ห้าจุดเจ็ด ตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ย ผมว่าเอาสวยๆนะเบรกแล้วตามดีกว่านะ ห้าจุดเจ็ด นะอีกนิดเดียวนะ ห้าจุดเจ็ด เบรกแล้วตามดีกว่านะครับเออ นะครับแต่ว่าถ้าจะบอกรอย่อนะฮะรอย่ออาจจะไป รอแถวโซนล่างๆนิดหนึ่งนะประมาณสัก ห้าจุดสี่ นะน่าจะดีกว่า พี อาร์ เอ็ม ถือยาวได้ไหมพอดีตรงนี้เราไม่ได้ cover นะครับเราไม่ได้ cover แต่ว่าถ้าดูจากทรงกราฟนะฮะ ตัวราคาเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือเส้นสิบวันห้าสิบวันได้ก็ถือว่าเป็น เป็นจังหวะในการถือยาวได้นะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ยกเว้นว่าจะหลุดแนวเส้น สุดท้ายลงมาเนี่ยเนาะเส้นห้าสิบวันสัก หกจุดสองห้า อันนั้นก็เป็นจุดในการ ลดความเสี่ยงนะครับ True นะครับ True ดูแนวรับ สิบเอ็ดจุดสี่ ส่วนแนวต้านไฮเดิม สิบสองจุดสอง นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะพอดีผมเสียงแห้งมากนะช่วงนี้เจ็บคอนิดหน่อยนะครับผมขออนุญาตประมาณนี้แล้วกันนะต้องขออภัยด้วยนะตีเห็นแล้วแหละคำถามยังเหลือเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าไม่ไหวละเจ็บคอนะครับขออนุญาตวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคสำหรับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ